อยากกินก็ไปกันอยากกินก็ไปนะ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อนเร็ว น้องดา น้องดาจ๋า น้องดาจ๋าน้องดาจ๋า อันดาคะเดี๋ยวน้ำปืนแม่น้องอีกทีหน่อย อาบน้ำสิอาบน้ำสิคะอาบน้ำสิคะ น้ำเร็ว น้องดาอาบน้ำเร็วเก่ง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 อาบน้ำจุดจุดเลยอาบน้ำจุดจุดเลย เสื้อเสื้อเสื้อ ดาจ๋า หันมาทางนี้ไหมหันมาทางแม่ไหม <laughs> แม่ได้ยันน้องอันนี้หน่อย ดาจ๋า อันดาจ๋า น้องดาจ๋า น้องดาจ๋า หนาวหรือยังหนาวหรือยังคะหนาวหรือยังหนาวหรือยังคะหนาวหรือยังเอ้ยน้องดาหนาวหรือยังคะ เอาน้ำหน่ะใส่หน่อยที่หน่อยไปเร็วโอ้ยยุงกัด ยุงนี่กลางวันก็ไม่เว้นนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเลยยิ้มหน่อยตบมือแปะแปะเร็วอาบน้ำตบมือแปะแปะเร็วคนเก่งเร็วน้องดาคะ น้องดาคะตบมือแปะแปะสิคะตบมือแปะแปะเร็ว น้องอันดาตบมือแปะแปะเร็ว น้องดาตบมือแปะแปะเร็วคนเก่งตบมือแปะแปะให้แม่ดูก่อนตบมือแปะแปะยิ้มยิ้มเลยหนาวหรือยังคะ หนาวหรือยัง น้องดาหนาวหรือยังคะ หนาวหรือยังคะ หนาวหรือยังเอ่ย น้องดาหนาวหรือยังคะอันดาจ๋า อันดาจ๋าน้ำออกมาแล้วอ้อยลูกบอลน้องไปเร็วนุ้ยน้องอ้อยลูกบอลน้องไปเร็วลูก ลูกฟุตบอลหนูไปหมดแล้วน้องดาจ๋าระวังนะคะระวังนะ อันตาตาเป็ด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 อาบน้ำในคลอง เป็ดอาบน้ำในคลองหนาวหรือยังคะหนาวหรือยังเอ่ย นวลหนาวหรือยังเอ่ย นวลหนาวหรือยังนวลหนาวหรือยังคะ น้องดาจ๋า น้องดา ดาหนาวหรือยังคะหนาวหรือยัง น้องดาหนาวหรือยังคะ วันนี้รีวิวชุดว่ายน้ำนะคะชุดว่ายน้ำชุดละ39 บาทนะคะ <laughs> ชุดว่ายน้ำชุดละ39 บาทนะรุ่นนี้เป็นแบบชุดกระโปรงนะคะลุกขึ้นยืนให้ลูกค้าดูหน่อยลุกขึ้นยืนให้ลูกค้าดูหน่อยว่ามันเป็นชุดกระโปรงแบบไหนชุดเป็ดสีส้มนะคะชุดเป็ดสีส้มนะคะรุ่นนี้ชุดละ39 บาทนะคะ <laughs> ชุดละ39 บาทนะคะสนใจทักแชทมาได้นะคะทักแชทมาได้นะคะไม่เกิน13 กิโลใส่ได้นะคะรุ่นนี้น้องแรกเกิดจนถึง13 กิโลใส่ได้นะคะ แม่รีวิวใกล้จุดว่ายน้ำกัน นางแบบของเรานะคะนางแบบของเรานะคะ น้องอันดานะคะวันนี้มาเป็นนางแบบชุดว่ายน้ำนะคะ สนใจทักแชทมาได้นะคะสนใจทักแชทมาได้ยิ้มหน่อยค่ะนางแบบกายิ้มหน่อยเร็ว น้องดายิ้มหน่อยเร็วอันดาจ๋า นี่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  อันมายิ้มหน่อยเร็วนางแบบขา แม่จะรีวิวชุดเอ้ยหมดหมดน้ำหมดเลยน้ำหมดเลยแบบนี้ไม่ได้น้ำหมดน้ำหมดอันดาจ๋า ไอหมา เร็ว เร็ว มองหน้าแม่ก่อนเร็วมองหน้าแม่ก่อนเร็วแม่จะรีวิวชุดว่ายน้ำอุ้ยชุดว่ายน้ำรุ่นนี้นะคะก็จะโชว์นิดนึงโชว์นม ชุดว่ายน้ำชุดนี้ก็จะโจนิดนึงใช่ไหมลูกน้องดาคะ น้องดาจ๋า อ้าวตั้งใจกินมากเลยน้องดาคะชุดว่ายน้ำชุดนี้นะคะก็จะโชว์นิดนึงนะคะสนใจชุดนี้39 บาทนะคะ เด็กใส่ได้เด็กใส่ดีนะคะใส่แล้วน่ารักใส่แล้วปลอดภัยนะ <laughs> น้องดา น้องดาจ๋า นี่ไอ้หมา ลูกสาวจ๋า น้องอันดาจูจู อันมายิ้มกับแม่หน่อยเร็วอันมายิ้มกับแม่ก่อนเร็วอันมายิ้มกับแม่อันมาหาแม่ก่อนไอ้หมา ลูกสาวจ๋า อันมาดูแม่ก่อนเร็ว น้องดา หนาวหรือยังเอ่ยหนาวหรือยังเอ่ยหนาวหรือยังคะหนาวหรือยังน้องดาหนาวหรือยัง น้องดาหนาวหรือยังคะน้องดาหนาวหรือยังน้องดาหนาวหรือยังคะ ไอหมา ไม่เอากินเข้าไป น้ำมูกไหลแล้วไหมเนี่ยเป็นน้ำมูกอยู่ไหมเป็นน้ำมูกก็ไม่อาบนะ มานี่ ไปเอาน้ำใช่ไหมน้องอีที่น้อยน้ำไม่มีเลยน้องไม่โรยเล่นปลือเด้ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำค่ะหนูอาบน้ำหน่อยเร็วน้องดา นี่อะไรนี่อะไรสะดือสะดือสะดือจุนจุนไอหมา สะดือจุนจุน ไม่เอาไม่เอามันน้ำมัน ตกน้ำมันออกมาหมดเดี๋ยวหมดน้ำนะดานะหมดน้ำนะไม่มีน้ำจะอาบนะถ้าแบบนี้นะเอานี่เอาอยู่ข้างหลังแล้วไปเก็บข้างหลังไปนู่นข้างหลังข้างหลังหนู ข้างหลังลูกค่ะไม่อยากเปิดขึ้นนะคะ เปิดขึ้นนะคุณอามนะ ไอ้วีชุดไว้นะไอ้ตากินเข้าไปทำไมเนี่ยมันจกกับโปกเอาลูกขึ้นมา ไปเอาหน้ามาใส่น้องอิดไปลูกไป
เดี๋ยวที่มีตอนนี้น้องมาตักออกมาแล้ว
ตามบอกอะไรนี่แม่ยาวน้าไอ้น้องแบบจริงจังเลยเร็วๆแม่ยาวน้าไอ้น้องแบบจริงจังแล้ว น้องดา น้องดาไอ้หมาปิ๊บปิ๊บ อันมาทางนี้คนอยู่ทางนี้นี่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  นี่นี่คนอยู่ทางนี้ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้ม ยิ้มยิ้มเร็วยิ้ม ไม่ยิ้มเลย ไอ้หมา
เพื่อนเอามันออกเอามันออกเลยนะ